จะเป็นยังไงถ้าได้ลอง Triumph เครื่องยนต์ Moto ทู หนึ่งในรถสปอร์ต naked bike ที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลสุดๆ ด้วยดีไซน์ด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าคู่ทรงตั๊กแตน เห็นเมื่อไหร่ก็รู้ทันทีว่ามันคือ Street Triple
เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นแบบเดียวกันกับที่ใช้ในการแข่งขัน Moto ทู ได้อัปเกรดไส้ในเครื่องยนต์ใหม่รีดแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เอช พี แรงบิดสูงสุด แปดสิบ นิวตันเมตร อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง แปดร้อยสามสิบหก มิล แฮนด์บาร์กว้างขึ้น การ control รถเป็นไปได้ง่าย ไม่มีผลกระทบต่อการขับขี่ซอกแซกแม้แต่นิด ชุดช่วงล่างลูกผสมระหว่างโช้คหน้า Showa และโช้คหลัง Öhlins สองแบรนด์นี้มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วทั้งคู่ ยิ่งได้มาทำงานร่วมกันอีก มันยิ่งทำให้รถคันนี้มีระบบช่วงล่างที่ดีเกินตัว การออกแบบท่านั่งการขับขี่ใหม่ตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้อย่างสบายยิ่งขึ้น ด้านระบบเบรกก็ยัดรุ่นท็อปสุดมาให้ทั้งคาลิเปอร์หน้า Brembo Stylema สี่ pot พร้อมดิสเบรกขนาด สามร้อยสิบ มิล ปั๊มบน Brembo เอ็ม ซี เอส แถมยังเพิ่มการต่อเนื่องในการขับขี่ด้วยระบบ Quick Shifter Two Way ตัวรถมีระบบต่างๆมากมายพร้อมกับระบบ ไอ เอ็ม ยู ที่จะคอยคำนวณและตรวจวัดองศาการเอียงมุมต่างๆของตัวรถก่อนส่งไปยังกล่อง อี ซี ยู เพื่อปรับการทำงานให้ปลอดภัยมากขึ้น ด้านการขับขี่ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่มีความคล่องตัวสูงมาก เบาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นเอง รถทั้งเบาและแรงขนาดนี้ที่ความเร็วสูงตัวรถกลับยิ่งมีความนิ่ง ในช่วงรอบต้นถึงกลางดึงแทบตกรถ แต่ต้องบอกว่ารถสไตล์นี้อัตราลมปะทะมันก็จะหนักหน่วงอยู่แล้ว ยิ่งถ้าอัตราเร่งจัดจ้านขึ้น มันยิ่งทวีความสะใจให้กับผู้ขับขี่อย่างแท้จริง ด้านเรือนไมล์จอสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อ My Triumph Connectivity ที่สามารถใช้ระบบนำทางแบบ Turn by Turn หรือจะเชื่อมต่อเข้าสมาร์ทโฟน เพื่อควบคุมการทำงานต่างๆผ่านบลูทูธ รวมไปถึงการปรับใช้งานในโหมดต่างๆนั้นง่ายมาก เพียงปรับที่สวิตช์ด้านซ้ายมือได้ทันที นอกจากนั้นยังได้อัปเกรด Riding Mode ใหม่มีถึง ห้า โหมดด้วยกัน Road Rain Sport Rider และ Track ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็มีมาครบครัน และถ้าอยากจะปิดระบบช่วยเหลือต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน สรุปไว้ตรงนี้เลย ใครที่ชื่นชอบรถที่มีพละกำลังสูง น้ำหนักเบาและคล่องตัวต้องคันนี้เลย มันตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน Triumph Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส สองพันยี่สิบสาม มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี แดง Carnival Red เทา Silver Ice และเหลือง Cosmic Yellow ราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท